หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านขามเปี้ยน้อยนะครับนี่ วันหน้าต้องแก้มือใหม่เด้อนี่เด้อ ใส่บาตร <laughs> นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมนะครับ ทำบุญใส่บาตร ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนาน คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ
โอ้ อยู่เหิงหลาย
อยู่เหิงหลาย
เบิดคักเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
เบิดเลย
นะครับ อาจจะเป็นบุญพิเศษของโยมนะ มีโอกาสได้ใส่บาตรนะครับ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับนี่ เด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนาน คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ
จ้า
นี่นะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ มองเห็นถนนหน้าวัดอยู่โน่นนะครับนี่ หมู่บ้านไม่ใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ เดินมาแป๊บเดียวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ บ้านขามเปี้ยน้อยนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนี่นะครับนี่ หลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จนะครับ ก็เลยอยากให้ญาติโยมนะครับทำบุญใส่บาตรแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะครับนี่ เอา <laughs> สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนาน คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ โอ้
อยากอายเพิ่น
สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาวนาน คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเด้อ ร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อายุยืนยาว คนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ สาธุ นะครับ ใกล้จะสุดหมู่บ้านแล้วนะครับนี่ เดินไปอย่างนี้นะครับ มองเห็นประตูวัดอยู่นู่นนะครับ
มีเจ้าภาพแล้วก็ ฮะ เอาพวกกินอยู่
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ สาธุ สาธุ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระอาจารย์พระครูสิริปัญญาวิชัยนี่นะครับ หลังจากปฏิบัติธรรมเสร็จนะครับ ก็มาโปรดญาติโยมญาติพี่น้องนะครับนี่